สิบสี่ ปีแต่ว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นี่น้องถามว่าเตี้ยบ่มันคือสิตอบแบบนี้เนาะก็คือยังบ่ทันว่าเตี้ยหรือว่าสูงเราต้องสังเกตการพัฒนาของเราเองเนาะน้องต้องต้องแทกต้องวัดตัวเองเพราะว่าเพราะว่าถ้าว่าเราสูงในเกณฑ์ปกตินี่น้องจะยังสูงต่อน้องจะบ่ทันหยุดสูง ให้น้องเช็คความสูงเดือนละครั้งเนาะก็คือให้น้องไปยืนเนาะไปยืนใส่ฝาแบบนี้อ่าตัวอย่างมาเป็นฝาเนาะหัวของเฮานี่เนาะเฮาเฮาจะขีดไว้ ขีดไว้ว่าเฮาสูงส่ำนี้เนาะเฮาสูงส่ำนี้แล้วหนึ่งเดือนเฮามามาวัดเบิ่งถ้าว่าถ้าว่าเฮาสูงขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่าเฮาส่ำร้อยหกสิบนี่ยังบ่ทันเตี้ยเพราะว่าบางคนนี่ความสูงมันจะแตกต่างกันบางคนสูงไวบางคนสูงช้าแบบเดียวกับหมอคิวหมอคิวเฮียนอยู่ม หกหมอคิวจึงสูงอ่าขึ้นบาดเดียวเพิ่นว่าช่วง growth spurt เนาะช่วง speed ช่วง growth spurt ดังนั้นแล้วหมอคิวบ่ฮู้ว่าน้องวิดช่วง growth spurt ไปแล้วหรือบ่เนาะดังนั้นแล้วเฮาควรนะหน้าที่ของเราคือออกกำลังกายแล้วก็ดื่มนมแล้วก็หาแคลเซียมมากินเนาะหมอคิวแนะนำให้กินแคลเซียมเสริมนำเพราะว่าบางคนนมนี่แพ้ก็มีเนาะแพ้นมกินนมแล้วร่างกายบ่สามารถดูดซึมแคลเซียมได้เอิ้นว่าแพ้นมเนาะมันคนเอเชียนี่ส่วนหลายมักพบปัญหาแบบนี้เห็นบ่คนเอเชียเฮามักเตี้ยเนาะเพราะว่าแพ้นมจังซั่นแล้วคันว่าดีหาแคลเซียมมากินเสริมนำเนาะหมอคิวแถมให้ก็คือกินอาหารให้หลากหลายเนาะออกกำลังกายอย่านอนดึกเนี่ยมันจะเฮ็ดให้เราสูงขึ้นใครมีคำถามเรื่องความสูงเนาะสามารถคอมเมนต์มาหมอคิวจะมาตอบให้เนาะอ่าขอบใจที่เบิ่งจนจบเนาะสบายดี